ชื่อนิทาดาหรือนิทานที่แม่ตั้งให้ ควรเปลี่ยนเป็นนิยายเสียมากกว่า ขนาดตัวฉันเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้คือเรื่องจริง สิ่งที่ได้รู้จากปากพ่อมันเกินกว่าที่ฉันจะรับเรื่องอะไรเพิ่มเข้าไปได้อีก สมองมันเบลอไปหมด ฉันจึงเลือกที่จะนั่งเงียบๆไม่ถามอะไรอีกไปตลอดทาง จนกระทั่งรถที่เรากำลังโดยสารอยู่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่เขตแนวต้นสนสูงชะลูด มองเลยเข้าไปอีกนิดเป็นไร่องุ่นที่ออกลูกเต็มต้นพร้อมเก็บผลผลิต คนงานมากมายกำลังทำหน้าที่กันอย่างขมักเขม้นท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุ เป็นเวลาอีกพักใหญ่ รถเริ่มชะลอความเร็วและเลี้ยวเข้าประตูรั้วเหล็กบานมหึมา ซึ่งค่อยๆเปิดอ้าออกโดยอัตโนมัติ เพราะฉันไม่เห็นใครสักคนเดินมาเปิดมันให้ ทางฝั่งขวาของตัวรถมีรั้วสีขาววางยาวจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ภายในนั้นมีฝูงม้าจำนวนหนึ่งทะยานวิ่งกันอย่างอิสระเสรี วิวทะเลลิบๆเป็นภาพประกอบฉากอยู่เบื้องหลัง นี่ถ้าฉันไม่รู้อะไรมาก่อน คงคิดว่าเรากำลังเดินทางเข้าไปเที่ยวชมปราสาทในเทพนิยาย